สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเทรดด้วย Key Level นะครับด้วยขั้นตอน 4 step นะครับซึ่งสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับก็ประกอบไปด้วย1นะครับก็คือกฎนะครับในการหา strong low นะครับแล้วก็ strong high 2นะครับการใช้ Fibo 50% 3นะครับ Key Level 4นะครับก็คือโมเดลในการ entry นะครับจะเป็นรูปแบบ conservative entry รวมถึงวิธีการเทรดแบบ aggressive นั่นเองนะครับขั้นตอนนะครับในการวิเคราะห์ในการเทรดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูในเนื้อหาตัวแรกก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับ Key Level เนี่ยนะครับมันก็คือเป็นการเทรดนะครับในโซนการเทรดที่มีนัยสำคัญ ซึ่งกลยุทธ์การเทรดนั้นนะครับจะมีวิธีนะครับในการคัดกรองนะครับหลายขั้นตอนด้วยกันอ่ะหนึ่งนะครับเราไปดูกันก่อนนะครับอย่างแรกเลยเราไปรู้จักกับ strong low แล้วก็ strong high strong low กับ strong high เนี่ยนะครับเป็นสวิงที่เรานะครับคาดการณ์ว่าน่าจะมีความแข็งแรงพอนะครับแล้วราคาเนี่ยจะไม่ทะลุลงมา swing low นะครับหรือว่า strong low เนี่ยก็คือสวิงด้านล่างนะครับที่แข็งแรง ส่วน strong high ก็คือสวิงด้านบนที่แข็งแรงนะครับทีนี้ตลาดเนี่ยมีการสร้าง swing low swing high ตลอดเวลาเลย เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าสวิงแบบไหนนะครับเป็น strong ผมก็จะใช้กฎง่ายๆนะครับด้วยการใช้ indicator ที่ชื่อว่า MACD นะครับมาเป็นตัวช่วยในการเลือกอ่ะโดยนะครับหลักการเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเราจะรอให้ราคาเกิด break of structure นะครับหรือว่า BOS เป็นการ break out นะครับขาขึ้นนะครับแบบนี้เราก็จะมองไว้ก่อนนะครับว่ามันน่าจะเป็น strong low แต่ว่านะครับจะเป็น strong low จริงหรือเปล่านะครับมันจะต้องมีวิธีในการยืนยันนะครับด้วย MACD ถ้าเกิดการ break out ขึ้นนั้นนะครับส่งผลให้ MACD นะครับของ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับมีการอ้านะครับชี้ขึ้นตรงนี้นะครับแล้วอยู่ในโซนด้านบนนะครับหรือเรียกว่า bullish zone นะครับตรงเนี้ยเราถือว่าเป็น strong low ได้นะครับขั้นที่ 1 2นะครับให้ดู MACD นะครับของ 1 day ประกอบนะครับโดย 1 day เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องขึ้นมาอยู่ bull zone ก็ได้แต่ขอให้ทิศทางนะครับของMACD เนี่ยนะครับมีการชี้ขึ้นตรงกันกับของ 4 ชั่วโมงก็พอมีทิศทางสนับสนุนกันก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับกรณีที่เป็นเทรนขาลงล่ะ strong high นะครับก็คือการที่ราคาเนี่ยนะครับมีการ break low ตรงนี้ลงมานะครับเกิด BOS แล้วนะครับ MACD ของ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับมีการชี้ลงแล้วก็มาอยู่ที่ bearish zone นะครับแบบนี้นะครับเราถือว่าเป็น strong high ขั้นที่ 1 แล้ว แต่ว่าจะเป็น strong จริงหรือเปล่า จะต้องมาตรวจสอบ 1 day เพิ่มนะครับว่า MACD ของ 1 day เป็นยังไงนะครับ MACD ของ 1 day เนี่ยนะครับจะต้องมีทิศทางชี้ลงนะครับตรงกันกับของ 4 ชั่วโมง อาจจะไม่ถึงขั้นลงมาอยู่ใน bearish zone ก็ได้นะครับขอให้มีทิศทางไม่ขัดแย้งกัน เราถือว่ามันเป็นจุด strong นะครับขั้นตอนที่2นะครับถ้าเกิดว่าเราหาจุด strong ได้แล้วนะครับขั้นถัดมาก็คือเป็นการหาพื้นที่ที่มีนัยยะเบื้องต้นก่อนนะครับพื้นที่ที่หนาแน่น นั่นก็คือกรณีเป็นเทรนขาขึ้นนะครับให้วัด Fibo 50นะครับจากจุด strong นะครับถ้าเกิดเราหาจุด strong ไม่ได้เราก็วัด Fibo ไม่ได้นะครับวัดขึ้นมาประมาณนี้นะครับเหมือนกันนะครับเป็นเทรนขาลงนะครับเราวัดขึ้นมาประมาณนี้ พื้นที่ในการเทรดขึ้นนะครับจะอยู่ใน พื้นที่ตั้งแต่ Fibo 50 ลงมา หรือใกล้เคียงนะครับอาจจะมี error บ้างนิดนึงนะครับประมาณนี้ถือว่าได้นะครับกรณี sell เหมือนกันนะครับจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เหนือกว่า 50%ขึ้นไปหรือตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2นะครับส่วนขั้นตอนที่3นะครับ Key Level นะครับตรงนี้นะครับเราจะต้องปรับเข้าไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับโดยหากลยุทธ์อะไรบางอย่างในพื้นที่ 50%เช่น เราอาจจะเจอกลยุทธ์ demand supply ก็สามารถใช้ได้หมดนะครับหรือว่าพวกกลยุทธ์ที่เรียกว่า FVG นะครับ FVG ก็คือแท่งเทียนนะครับ3แท่งแบบนี้นะครับ FVG ก็คือใช้ปลายไส้นะครับของแท่งเทียน 3 แท่งมันจะเหมือน demand supply นะครับตรงนี้ปลายไส้แท่งที่ 1 กับแท่งที่ 3 ตรงนี้นะครับเราถือว่าเป็น FVG นะครับถ้าเกิดว่ามันเกิด FVG ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับในกรอบพื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถเทรดได้หรือนะครับพวกกลยุทธ์ demand supply อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เราสามารถใช้ได้หมดเลย เราจะถือว่านะครับถ้ากลยุทธ์เหล่านั้นเกิดในพื้นที่ Fibo 50 เราจะถือว่าเป็น Key Level นะครับโดยนะครับ Key Level เนี่ยนะครับอาจจะมีนะครับมากกว่า 1 โซนก็ได้ เช่นเราอาจจะเจอ FVG ตรงนี้นะครับหรือตรงเนี้ยเราอาจจะมี demand zone นะครับมันจะเจอกลยุทธ์ไม่เกิน 2 โซนนะครับdemand zone ตรงนี้หรือว่าเหมือนกันนะครับฝั่งนี้อาจจะมี FVG นะครับหรือ supply zone ก็แล้วแต่นะครับไม่เกิน 2 โซนนะครับเราถือว่าเป็น Key Level ได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์การเทรดที่อยู่ในพื้นที่ที่มีนัยยะตรงนี้นะครับเราอาจจะให้ตรงนี้นะครับเป็น Key Level นะครับตัวที่ 1 ก็ได้ ตัวที่2นะครับจุดตรงนี้นะครับ strong เนี่ยถือเป็นจุดยอมแพ้นะครับอันนี้ให้เป็น Key Level 1นะครับตรงนี้ให้เป็น Key Level 2 ก็ได้นะครับขั้นสุดท้ายนะครับวิธีในการเทรดหรือว่า วิธีในการออกออเดอร์นะครับมันก็จะมี 2 แบบนะครับในการตัดสินใจเนื่องจากว่าเรามีกลยุทธ์การเทรด2โซนถูกไหมครับเราก็จะต้องตัดสินใจนะครับว่าเราจะเทรดโซน 1 หรือโซน 2 ถ้าเกิดเราวางจุดเทรดลึกมากแล้วก็อาจจะตกรถเพราะว่าบางทีราคาทำงานที่โซนที่1นะครับบางทีโซนที่ 1 อาจจะโดน SL ก็ได้แล้วมาทำงานในโซนที่2นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีในการตัดสินใจนะครับโดยเบื้องต้นนะครับให้เราฝึกวิธีในการวางเทรดเช่นนะครับผมเทรดโซนที่1นะครับผมอาจจะวางแผน entry ตรงนี้นะครับอันนี้คือโมเดลนะครับผมอาจจะเข้าก่อนโซนที่ 1 SL โซนที่ 2 แบบนี้ก็ได้ แล้ว take profit เนี่ยนะครับผมวางให้เหนือตรงนี้ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพื้นที่ตรงนี้ strong เนี่ยส่วนมากมันจะส่งราคาขึ้นไปทำ new high อยู่แล้วนะครับก็เซตขึ้นมานะครับถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันได้มากกว่า 3 RR นะครับแสดงว่าถ้าเกิดเรามี win rate ตั้งแต่ 40-50% ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะทำกำไรได้ไม่ยากนะครับแล้วก็การ set up โซนที่2นะครับเราก็จะต้อง set up ประมาณนี้นะครับแล้วก็ take profit ก็วางไว้จุดเดียวกัน จะเห็นว่าโซนที่2เนี่ย RR ก็จะเยอะขึ้นแต่ว่าแน่นอนนะครับโอกาสตกรถมันก็สูงนะครับฝั่ง sell แล้วก็ทำแบบเดียวกันนะครับทีนี้นะครับ conservative entry กับ aggressive เนี่ยนะครับมีความต่างกันยังไง aggressive เนี่ยนะครับก็คือเป็นการที่ราคาย่อมาถึงนะครับเรา limit order เลย โดยไม่สนนะครับว่าอีตอนที่ย่อลงมาเนี่ยจะย่อมาแรง หรือว่าเกิดสัญญาณกลับตัวอะไรหรือเปล่านะครับมาถึง limit ได้เลยนะครับส่วน conservative entry เนี่ยนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราอาจจะใช้ สัญญาณ Divergence นะครับใน time frame 1 ชั่วโมงก็ได้ เช่นนะครับ Divergence คืออะไรก็คือการที่ราคากับ Indicator เนี่ยนะครับมีการขัดแย้งกันถ้าเกิด bullish divergence นะครับก็คือการที่ราคาทำ low ต่ำลงนะครับส่วน indicator หรือว่า RSI เนี่ยทำ low สูงขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้ RSI อันนี้ราคานะครับเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับในการยืนยันในการเทรดนะครับถ้าเกิดราคาย่อเข้ามาในโซน อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นการเข้าเทรดแบบ conservative นะครับอันนี้คือ bullish divergence นะครับก็คือสัญญาณเทรดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็น bearish divergence หรือกรณี sell เนี่ยนะครับเราก็จะใช้bearish divergence ก็คือการที่ราคาเนี่ยทำ high สูงขึ้นนะครับแต่ indicator หรือว่า RSI นะครับทำ high ต่ำลงอันเนี้ยนะครับเราก็ถือว่าเป็นการเข้าเทรดแบบ conservative นะครับในฝั่ง sell นะครับทีนี้แล้วเราจะเลือก conservative หรือว่า aggressive ล่ะง่ายๆนะครับหลักการนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเทรดนะครับในโซนที่2โซนที่2เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะเลือกเทรดโซนที่ 2 อย่างเดียวเนี่ยนะครับก็คือให้เราเลือกการเข้าเทรดแบบ aggressive เลยนะครับlimit เลยนะครับแรกเริ่มให้เราใช้วิธีในการ limit ที่โซนตัวไกลก่อนนะครับทีนี้กรณีที่ราคามันย่อลงมาเนี่ยนะครับแล้วมันเริ่มนะครับแสดงว่ามันไม่ไหว หรือมีการออกอาการนะครับเกิด divergence ตั้งแต่โซนที่1นะครับเราก็ใช้วิธีนะครับในการ entry ในโซนที่ 1 ก่อนนะครับโซนบนนะครับใช้ divergence นะครับหรือ entry แบบ conservative นะครับถ้าเกิดว่าโซนที่ 1 มันทำงานก็โอเคจบออเดอร์ไป แต่ว่าถ้าหากว่า divergence นะครับมันไม่ทำงาน เราก็เลือกที่จะมาเทรดนะครับในโซนที่2นะครับหรือว่าเป็นการ limit เลยโซนที่ 2 ไม่ต้อง confirmation นะครับถ้า stop loss โซน 1 ก็ limit โซน 2 แบบ aggressive เลยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะกลับมา recover ให้โซนที่ 1 ได้ด้วย เพราะว่า RR มันสูงกว่านะครับอ่ะโอเค อันนี้จะเป็นโมเดลในการเทรดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับในการฝึกกันนะครับโอเคครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการฝึกนะครับในการ backtest นะครับระบบนะครับด้วยระบบ Key Level เนาะอ่ะแรกเริ่มนะครับเราก็create นะครับ session ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อนะครับว่าอะไรดี Key Level ก็ได้นะครับแล้วก็กลยุทธ์ก็คือ Key Level นั่นแหละนะครับ next นะครับสกุลเงินที่ผมเลือกใช้นะครับผมก็ใช้balance สัก10,000เหรียญแล้วก็ใช้ EU นะครับเป็นสกุลเงินที่เทรดเป็นตัวหลักนะครับส่วนปีที่ใช้ก็ไปสักปี 21 ก็ได้นะครับมาถึงปัจจุบันก็ได้นะครับเวลาฝึกนะครับโอเคทีนี้นะครับมันก็จะสร้าง session ตรงนี้ขึ้นมาอ่ะโอเคนะครับ indicator ที่เราใช้ก็จะประกอบไปด้วยRSI นะครับแล้วก็ MACD นะครับ2ตัวเนาะอ่ะแรกเริ่มเลยนะครับเราไปดูทิศทางของ 1 day กันก่อนนะครับว่าทิศทางของ MA อยู่ทางไหนนะครับเราจะเทรดตามทิศทาง MA ของ 1 day นะครับ1เลยนะครับเส้น MA นะครับของ MACD เนี่ยมันมีการตัดลงแล้วก็ชี้ลง ถึงแม้จะอยู่blue zone แต่ว่าชี้ลงเราก็ต้องเทรดลงนะครับต่อมาเราจะต้องไปรอ time frame 4 ชั่วโมงนะครับให้เกิด การตัดลงและลงไปอยู่ bearish zone เราก็จะสามารถที่จะเทรดได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็เร่งเวลาเลยนะครับถ้าทิศทางของ 1 day กับ 4 ชั่วโมงตัดกันอย่าไปเทรดนะครับกราฟมันจะ sideway นะครับแล้วก็รอนะครับโอเค เบื้องต้นนะครับรอให้เบรกลงไป ชัดๆ แบบนี้นะครับโอเค มีการเบรกตรงนี้ลงมานะครับหรือว่า break of structure นะครับ BOS นะครับ4ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยนะครับเกิด bearish momentum นะครับแล้วก็ดู 1 day ซิมีทิศทางตรงกันไหมถ้า 1 day ตรงกันก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับเราก็ได้ตรงนี้เป็น strong high นะครับ strong high แล้วก็ วัดสัดส่วน Fibonacci ได้นะครับที่เหลือนะครับเราก็รอให้ราคาเนี่ยนะครับย่อเข้ามาในใกล้ๆพื้นที่ 50% นะครับแล้วค่อยหา Key Level นะครับตอนนี้เราได้พื้นที่แล้วพื้นที่ที่มีนัยยะจะอยู่ในพื้นที่ 50 นะครับ Key Level ก็จะอยู่ในนั้นแหละโอเคนะครับปรับไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้ต่อมานะครับเราสามารถที่จะขยายดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับว่ามีกลยุทธ์อะไรในพื้นที่ตรงนี้บ้างเราก็จะเจอกลยุทธ์อะไรบ้างนะครับมีกลยุทธ์ supply zone นะครับตรงนี้ใช่ไหมก็ถือว่าเป็น Key Level ที่1นะครับตรงนี้นะครับก็โซนสุดท้ายนะครับโซนสุดท้ายเป็นโซนที่เราสามารถเข้าเทรดนะครับแบบ aggressive นะครับตรงนี้ผมให้เป็น 2นะครับ Key Level 2นะครับโอเคตรงนี้ก็เป็น Key Level 1นะครับก็จะมี 2 โซนแบบนี้นะครับแสดงว่าตอนที่เราเทรดเนี่ยเราก็รอดูก่อนนะครับเราอาจจะ entry แบบนี้แล้วก็ดึง TP ลงมานะครับประมาณนี้นะครับก็จะได้ประมาณ 3 RR แล้วก็โซนที่2นะครับก็อาจจะเข้าเทรดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงลงมานะครับก็จะได้ประมาณ3ประมาณ 3 RR นะครับใกล้เคียงกันนะครับทีเนี้ยที่เหลือเราก็รอดู 1 ชั่วโมงนะครับว่าจะมี divergence หรือเปล่า ถ้าไม่มี divergence เราก็ใช้โซนข้างบนเป็นโซน aggressive ถ้าเกิดมี divergence นะครับเราก็เลือกที่จะเทรดโซนล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีในการเลือกการใช้ divergence นะครับเราจะต้องจำกัดพื้นที่ในการเทรดให้ได้ก่อนนะครับเราจะไม่ได้เอาไปใช้ทุกโซนนะครับเราจะใช้แค่โซนเดียวนะครับคือโซนรองตัวใกล้นะครับเหมือนเป็นการกันตกรถนั่นเองทีเนี้ยนะครับราคาเนี่ยนะครับมีการย่อขึ้นมานะครับโดยไม่เกิด divergence งั้นเราอะ limit นะครับโซนบนก็คลิกตรงนี้นะครับคลิก place order แล้วก็ limit นะครับไว้ก่อน เว้นแต่ว่านะครับถ้ามันเกิด divergence โซนเนี้ยเราก็เลือกที่จะ entry โซนล่างด้วยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีไดนะครับจาก RSI หรือมีนะครับถ้ามีแล้วก็ค่อยเทรดนะครับเริ่มเหมือนกับจะเกิด overbought นะครับโอเค ตรงนี้นะครับเริ่มมีการหักลงแสดงว่านะครับมีโอกาสสูงมากที่นะครับราคาเนี่ยจะเกิด divergence ตรงนี้นะครับผมค่อยๆลดตรงนี้ลง ถ้าเกิดไดผมจะเข้าที่ตรงนี้ด้วยนะครับรอดูนะครับมันเกือบจะเกิด divergence 1ชั่วโมงแล้วแหละนะครับโอเคเห็นไหมครับมันเกิด divergence 1ชั่วโมงก็คือ high สูงขึ้นนะครับส่วน indicator ต่ำลงงั้นนะครับผมเลือกเทรด Key Level 1 ด้วยนะครับแล้วก็คลิกนะครับแล้วก็เลือกที่จะเข้าเทรดนะครับแบบใช้ stop order ก็ได้นะครับก็คือถ้าเกิดราคา reject ลงมาก็ให้มันเข้าเทรด ถ้าเกิดมันขึ้นไปก็เข้าเทรดแบบ aggressive นะครับราคามันลงนะครับเราก็เข้าเทรดเลยนะครับก็เกิด divergence พอดี แล้วก็ play ไปนะครับถ้าเกิดมัน TP ก็ถือว่าจบออเดอร์ได้เลยนะครับถ้าเทรดแบบนี้นะครับ RR มันก็จะค่อนข้างสูงนะครับเป็นการเทรดแบบ swing trade นะครับเพราะว่าเราใช้ time frame ที่ค่อนข้างกว้างนะครับเป็น 4 ชั่วโมงกับ 1 day นะครับการเทรดด้วย divergence พยายามจะใช้ time frame ที่เล็กมากนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการ จบนะครับออเดอร์ไปนะครับทีนี้ถ้าจบออเดอร์เราก็ยกเลิกตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วเราก็ไปวิเคราะห์นะครับในชุด time frame ต่อมานะครับทีเนี้ยนะครับอ่ะเราก็ไปดูต่อนะครับรอจนกว่ามันจะเกิดการ break out แล้วก็เกิดโมเมนตัมนะครับใน 4 ชั่วโมงก่อนนะครับเราค่อยวางแผนเทรดนะครับอ่ะโอเค มาดูอีก 1 ตัวอย่างนะครับออเดอร์ก่อนหน้าเราก็เข้าแบบ conservative ไปเนาะมี divergence นะครับต่อมานะครับก็คือมีการ break out ลงนะครับแล้วก็เกิด bearish นะครับโมเมนตัมตรงนี้อ่ะ MACD กดลงนะครับเกิด break of structure นะครับผมก็ใส่ BOS เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ strong high เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ตรวจสอบ 1 day นะครับว่า 1 day เนี่ยมีทิศทางเอื้อหรือเปล่าก็ใช้ได้นะครับงั้นก็เทรดนะครับแล้วก็เราก็กางพื้นที่ 50%นะครับแล้วก็ไปหา Key Level กันนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับทีนี้เรามีพื้นที่ 50 นะครับผมไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับมีอะไรให้ผมเทรดบ้างอย่างแรกเลยนะครับผมเห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้เอาโซนข้างบนสุดก่อนนะครับอ่ะตีประมาณนี้นะครับจุดที่ผมจะเข้าเทรดแบบ aggressive SL จะต้องอยู่บนสุดนะครับแล้วโซนรองล่ะมีอะไรให้เทรดไหมก็อ่ะมี FVG นะครับตรงนี้ FVG ก็คือนะครับปลายไส้นะครับระหว่างแท่งตรงนี้ 1 กับ 3 นะครับอ่ะผมได้ตรงนี้นะครับเป็น Key Level 1 นะครับ อ่ะเทรดง่ายๆนะครับมีโซนเทรดนะครับแล้วก็หาโซนเทรดข้างใน แล้วก็รอสัญญาณ confirmation นะครับทีนี้อ่ะเราก็รอให้ราคาเนี่ยนะครับย่อกลับขึ้นมานะครับแล้วก็อ่ะวางแผน entry นะครับโซนที่ 1 เราจะเทรดโซนที่1นะครับถ้าเกิดว่ามี divergence 1 ชั่วโมง เราจะเทรดโซน2นะครับถ้าเกิดว่าอ่ะเซตสัก 3R ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้กันตกรถนะครับเราจะเทรดโซน2นะครับกรณีที่ไม่มี divergence นะครับ take profit ก็จุดเดียวกันอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ประมาณ 4 RR นะครับที่เหลือเราก็รอนะครับให้ราคาเนี่ยมันดึงขึ้นมานะครับแล้วก็รอดูนะครับว่าจะมี divergence ไหมเร่งเวลานิดนึงนะครับให้ใช้ divergence จาก RSI 1 ชั่วโมงนะครับโอเค เบื้องต้นนะครับไม่มี divergence นะครับงั้นถ้าเกิดว่าไม่มี divergence เราก็ limit โซนบนนะครับเข้าเทรดแบบ aggressive นะครับ limit order นะครับเว้นแต่ถ้าเกิด divergence บริเวณตรงนี้เราก็ค่อยวางแผนเข้าแบบ stop order ก็ได้นะครับลดเวลานิดนึงนะครับเผื่อเกิด divergence นะครับอ่ะยังไม่เกิดนะครับถ้ายังไม่เกิดแล้วก็เข้าแบบ aggressive ไปเลยนะครับอ่ะไม่มีใดนะครับเข้า aggressive เลยนะครับอ่ะทีเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มี divergence เนี่ยเราก็เข้าโซนสุดท้ายโดยไม่ต้อง confirmation นะครับแล้วก็ปล่อยให้ order เนี่ยนะครับมันจบไปเลยนะครับแสดงว่า order เนี้ยเราจะไม่เข้า ถ้าเกิดเราเข้าเราก็จะโดน stop hunt นะครับมันเป็นโซนรองนั่นเองนะครับอ่ะเราก็ตัดโซนนี้ออกไปนะครับแสดงว่าเราจะได้โซนบนเข้ามาแทน แล้วก็ปล่อยนะครับให้มันจบออเดอร์ไปเลย อันนี้คือการนะครับหาโซนนะครับที่มีนัยยะนะครับหรือว่า key level ควรจะไม่เกิน 2 โซนนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับว่าจะเอาโซนไหนด้วย divergence นะครับปล่อยให้จบไปเลยนะครับทีนี้พอมันจบก็จะเห็นว่านะครับ RR เนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างเยอะนะครับก็คือประมาณตั้งแต่ 3 ถึง 4 RR ขึ้นไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับในการเทรดแต่ว่านะครับเนื่องจากมันเป็นการใช้ time frame ชุดใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเทรดไม่ค่อยบ่อยนะครับเช่นออเดอร์นี้อาจจะเทรดวันที่ 13 ออเดอร์นี้อาจจะเทรดวันที่ 30อาจจะเดือนละ 2 ครั้งนะครับแต่ว่า RR มันค่อนข้างคุ้มนะครับ1เดือนอย่างเงี้ยอาจจะเก็บได้6ถึง7 RR ก็ได้นะครับตีเฉลี่ยว่าประมาณเดือนละ 2-3 เทรดนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนะครับเบื้องต้นกันนะครับอย่างตรงเนี้ยนะครับก็เพิ่งเทรดได้2เทรดนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องไปฝึกเนาะในเกมระยะยาวนะครับมันอาจจะมี win rate ลดลงเหลือสัก 50-40% ก็ได้นะครับแล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นนะครับระยะเวลาในการถืออยู่ในช่วงประมาณ 2 วันเราจะเทรดวันอังคารนะครับออกวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับช่วงเวลาเทรดนะครับหลักๆก็คือเป็นช่วงตั้งแต่ตอนช่วงลอนดอนนะครับไปจนถึงช่วงตลาดนิวยอร์กนะครับเป็นข้อมูลนะครับในการเทรด EU นะครับเฉลี่ยเดือนละ2เทรดนะครับก็โอเคนะครับเป็นหนึ่งในสัญญาณการเทรดที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็นำมาแชร์กันนะครับโอเคนะครับ